คอยสิมาเฮ็ดไก่อบฟางให้พวกเจ้าเด้พวกเจ้าสิว่าคอยน่ะเฮ็ดลำบ่ กุ๊ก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  ผมเจอไก่ป่าเดี๋ยวผมจะสอยมันลงมาเลยนะ ทุกคนผมเจอแล้วซอสหอยนางรมใส่ไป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  ยังไม่ใช่เหรอ 3 2 1แทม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 ทุกคนนะวันนี้ช่องหมีเที่ยวจอมป่วนเนี่ยเราไม่ได้ไปป่วนที่ไหนฮะวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์แบบว่าเมนูอาหารเราจะมาทำเมนูไก่อบฟางแค่ได้ยินชื่อผมว่าทุกคนน้ำลายไหลแล้วเชื่อเถอะเดี๋ยวเราจะต้องไปหา location คอยสิมาเฮ็ดไก่อบฟางให้พวกเจ้าเด้พวกเจ้าสิว่าคอยน่ะเฮ็ดลำบ่คอยสิมาทำไก่อบฟางคอยบ่เคยทำมาก่อนนะคนอีสานก็จะได้รู้ไงแต่เราพูดไม่เหมือนหรอกสำเนียงอีสานนะเราจะใช้มือเปล่าของเรานะทุกคนในการจับไก่เพราะว่าไก่เนี่ยมันไม่ใช่สัตว์อันตรายหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานอะไรนะ ผมเจอไก่ป่าเดี๋ยวผมจะสอยมันลงมาเลยนะไก่ป่าอยู่บนต้นไม้ โอ้ย อุ้ยนะ พระเอกของเราก็คือไก่ตอนนี้เราได้ไก่มาแล้วเดี๋ยว search Google แป๊บหนึ่ง สูตรไก่อบฟางตอนนี้เราได้ไก่มาแล้วสิ่งที่เราต้องหารากผักชีกระเทียมแล้วก็เกลือแล้วก็ซอสผลออกมาเป็นยังไงจะน่ากินน่ารับประทานแบบไหนขึ้นอยู่กับ Google นะทุกคนไป ตอนนี้เราจะมาหาอุปกรณ์ส่วนอื่นนะทุกคน เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยทุกคนเนี่ย เหมือนคนมาเตรียมให้เลยนะเราก็ได้แล้วรากผักชี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรากผักชี อันนี้มัน ผักป้อม ต้นหอมเขาต้องการรากผักชีมันบอกว่ารากผักชีผักป้อมผักป้อมนี้ภาษาเหนือเขาเรียกผักป้อมแล้วภาษากลางเขาเรียกอะไรวะหรือว่าผักชีกับผักป้อมมันคืออันเดียวกัน
มันก็คืออันเดียวกันนะพี่
ซอสหอยนางรมหอยนางรมเป็นหอยที่อยู่ในน้ำไหม
ใช่พี่
เป็นหอยที่อยู่ในน้ำเป็นหอยที่อยู่ในน้ำแล้วเขาเอามาสกัดเป็นหอยนางรมแบบนี้เหรอ
ใช่พี่
เนี่ยในน้ำเนี่ย นะเดี๋ยวพี่จะให้ตากล้องเนี่ย ไป ลงน้ำหาซอสหอยนางรมตอนนี้เลย
มันลงไม่ได้พี่
เร็วๆ ฮะ
มันลงไม่ได้
ทำไม
มันเย็นนะ
เชื่อ ทุกคนเฮ้ยขวดอะไรเนี่ยทุกคน แม่ อะไรเนี่ยเนี่ยอุ้ย โอ้ ทุกคนผมเจอแล้วซอสหอยนางรม เนี่ยตอนนี้เราได้อุปกรณ์ครบครันแล้ว ว้ เอ้ายังเหรอยังไม่ช่วยอีก เดี๋ยวได้อยู่ ตอนนี้เราเจอต้นตะไคร้แล้วนี่ฮะตะไคร้ เจ้าตี้เจ้าแดนเจ้าป่าเจ้าเขาขอตะไคร้สัก2หัวเด้อ นะ ผมไม่ว่าเนาะเลยมา1หัวนะฮะแล้วก็วิทุกคนเจอเกลือไอโอดีนแม่ไปคงไม่มีอะไรละต่อไปเราจะไปหา location ทำไก่อบฟางกันฮะทุกคนไป let's go แต่ตอนนี้เรายังขาดเหลือปิ๊บ มีปิ๊บ ปิ๊บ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 อ่ะปิ๊บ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 ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นปิ๊บฮะปิ๊บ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 อ่ะปิ๊บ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 ตากล้องเต้นนะทุกคนผมเห็นตากล้องเต้นใจเห็นตากล้องถูกใจไงก็เลยปิ๊บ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  เหนื่อยวะนะเดี๋ยวเราก็ขาดเหลือปิ๊บแล้วก็ไอ้ขวดที่เราเอามาเสียบตูดไก่เพื่อให้มันอยู่บนเพื่อให้ไก่เนี่ยมันอยู่บนขวดนะฮะทุกคนโดยที่เราจะเอารถเกตเนี่ยมาเกตพื้นที่ให้มันเรียบเรียบเสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่เข้าวางเอาปิ๊บเข้าวางแล้วก็เอาฟางเข้าสุมอะไรประมาณนั้นแหละเราก็จะหาปิ๊บกันนะฮะเพราะว่าปิ๊บเนี่ยมันจะเอามาอบไก่แล้วที่มันจะได้แบบ คนฮะผมเจอปิ๊บแล้ว โอเคเราได้ปิ๊บแล้วไปหนึ่ง ผมเจอแล้วที่เสียบตูดไก่ ครบครันจริงๆตอนนี้เราจะเคลียร์พื้นที่ก่อน ทำแนวกั้นไฟให้ตรงเนี้ยมันไม่ไหม้แล้วให้มันไปไหม้รอบนอกอ๋อไม่ใช่ให้มันไหม้ตรงนี้แล้วรอบนอกมันจะไม่ไหม้ เราก็ต้องเคลียร์ ผีบอกที่ผมดูมาจาก Google นะมันจะอร่อยอร่อยแค่ไหนฮะทุกคน ไป เราจะทำแนวนะเพื่อไม่ให้ไฟไหม้ถ้าไฟไหม้มาปุ๊บเนี่ยตายเลยไก่ใส่เฟืองประมาณ 2-3 รอบนะเพื่อให้ไก่มันสุกเพราะว่าไก่ของเราเป็นไก่ตัวใหญ่ ร้อยกว่าโลได้ยักษ์เหรอวะ ขนาดนี้ อุ้ยตากล้องไม่บอกตรงนี้สิเราจะลามมาทำไมตรงนี้เผลอนิดเผลอหน่อยไม่ได้ นะเราตรงนี้ฮะ เราจะมาทำส่วนผสมเลยอันดับแรกเราก็ตัดหัวตะไคร้นะทุกคนที่เราทำการไปหามาด้วยความลำบากยากเย็นซะเหลือเกินนะเย้ เฮ้ยนะผมเป็นเชฟมาก่อนนะทุกคนแต่สูตรไก่อบฟางเนี่ยผมไม่เคยทำนะฮะผมเป็นเชฟบอกเลยว่าผมเป็นเชฟเนี่ยมือหนึ่งเป็นเชฟกระทะเหล็กทองคำนะฮะกระทะเหล็กไม่พอกระทะทองคำด้วยนะฮะเป็นแชมป์ประมาณ10 สมัยฮะเพราะว่าเชฟที่เข้ามาใหม่เนี่ยไม่สามารถทำลายสถิติผมได้นะการแกะไข่ของเชฟเนี่ยจะเป็นการแกะแบบประณีตประนอมนะฮะทุกคนเพื่อไม่ให้สูญเสียอะไรไปเยอะ มันต้นเล็กแกะก็เลยได้เล็กนะฮะทุกคนไก่ป่าที่เราไปหามามันก็ตัวใหญ่มันก็ต้องประมาณ2หัวเอาเขาไว้ทำอะไรเอาไว้ดับกลิ่นคาวนะพวกตะไคร้ ก็แค่นี้นะฮะล้างให้มันสะอาดนะ หัวหอมกันนะฮะหัวหอมเราก็ ทำการหั่นปุ๊บแกะ ไม่ใช่หัวหอมดิกระเทียมเขาว่า7 กลีบ แถมเสร็จแล้วเราก็ป้อมรากผักป้อมรากผักชีรากผักป้อม ได้รากมาแล้วนะฮะทุกคน มันต้องอร่อยอยู่แล้วสูตรแบบเนี้ย โอเคเราได้ครบละต้นหอมเราไม่ต้องการใช้อ้าว ครกไม่มีทำยังไงนะเวลาคุณไปป่าคุณก็ต้องใช้แบบอะไรป่าๆอยู่แล้ว แล้วก็ซอยตะไคร้นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้แบบสันมีดทุบทุบทุบเอานะเพื่อให้เครื่องมันจะได้เข้าถึงโอ้นะตอนนี้เราก็ได้อะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการทุบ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 สูตรไม่มีครกนะเราก็จะทำให้มันแบบมันก็เหมือนกับตำนะทุกคนแต่แบบนี้เราแค่เป็นอุปกรณ์ดับกลิ่นคาว ปั๊บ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 อยู่ปั๊บ โขกได้ที่แล้วฮะทุกคน เฮ้ยรสชาติหอมกลิ่นมันได้อยู่นะมันดับคาวดับอะไรได้อยู่ แต่ถ้ามีพริกไทยแต่เมื่อกี้เราใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยแล้วไปเดี๋ยวเราก็จะทำการหมักไปรอบๆตัวมัน นะเพื่อความสะอาดไม่ดีแล้วมั้งเนี่ย ล้างไก่ เอานอนกอด นอนกอดหัว สวัสดีจ้านอนกอดซอสหอยนางรม ต่อไปนี้เราก็จะทำการ คลุกเคล้าเครื่องปรุงไปเข้าไปเข้าไปเราจะคลุกเคล้าให้มัน เพราะว่ามันจะได้หอมจากข้างใน ก็ไม่มีอะไรละ นะอร่อยจะไม่อร่อยมันอยู่ที่ตัวนี้นะทุกคนต่อไปเราก็จะเอาพักไว้ก่อนเข้าไป แหมน้ำลายไหลอะสินะใส่ อันดับแรกเราต้องใส่น้ำเข้าไปในกระป๋องตัวนี้ก่อนนะทุกคนไก่อบเบียร์ใช่ฮะเราล้างมาแล้วขวดเวลาร้อนๆนะฮะน้ำในเนี้ยมันจะช่วยให้เป็นไอระเหยขึ้นไปที่ตัวไก่แล้วทำให้ไก่เนี่ยมันสุกด้านนอกสุกภายใน กบทำไมนะเพื่อไม่ให้มันขวดมันล้มนะฮะเพราะทำไมผมไม่ใช้มือจับนะฮะเดี๋ยวเราไปจับไก่มันจะสกปรก ต่อไปเราก็จะไปเอาไก่ที่เราหมักไว้ อ๋อ หอมดมดูหอม มันจะได้หวานกลิ่นช็อต ไปเข้าไปในตูดไป นะ ตอนนี้เราก็หมักไก่เข้าที่แล้วนะทุกคนโดยการที่เมื่อกี้เราหมักทิ้งไว้แล้วก็เพิ่มซอสไปอีกหน่อยเพื่อให้มันเข้มข้นนะถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ได้ฮะมันไม่อร่อย <laughs> อะไรอุ๊ยตายแล้วเครื่องปรุงเรามีเยอะอยู่ ไป ลงไปนะลงไป ถูกไหมเนี่ย ทำไมมันบ่ลงอ๋อเสียบผิด นะอันนี้ก็ อร่อยอร่อยแน่นอนเอาอันนี้มันตกไม่เป็นไรเพราะว่าเครื่องเราหมักเข้าที่แล้วนะเพิ่มซอสเข้าไปอีกนิดนึง แค่นี้ก็กรอบนอกนุ่มใน โอเค ต่อไปเราก็จะบรรเลงใช้ปิ๊บนะฮะทุกคนควบลงไป ทำการกบฟางกบไม่ใช่กบฟางกบเพื่อไม่ให้ไอความร้อนจากด้านในของปิ๊บเนี่ยออกมา แค่นี้แหละ แล้วเราก็รอแสงพระอาทิตย์นะฮะรอให้ถึงวันพรุ่งนี้เช้าแดดก็จะส่องมากระทบให้มันส่องกระทบกับปิ๊บตัวนี้น่าจะใช้เวลาประมาณพรุ่งนี้ตอนเย็นก็จะได้กินนะฮะ เราต้องเอาฟางเนี่ยมาสุมเยอะๆแค่นี้พอนะฮะแล้วก็จะทำการฌาปนกิจเลยบ้าหรือไงจะทำการเผาเลยนะดูซิไก่อบฟางของเราจะรสชาติเป็นแบบไหน เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย เขี่ยพื้นที่กันไฟลุกลาม กันไฟลุกลามกันไฟลุกลาม เจ้าของที่เขาจะว่าเราไหมเนี่ยเขาว่าใส่ฟางสุมแบบนี้ประมาณสัก 2-3 รอบมันก็จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยสุกอุดมสมบูรณ์และน่าอร่อยเราก็ทำการใส่ฟางไปรอบที่2แล้วนะฮะทุกคน น่าจะยังไม่ได้ที่ ต้องความร้อนเนี่ยด้านในปิ๊บมันจะอบไก่คือเราเผาด้านนอกความร้อนจากด้านนอกเนี่ยมันก็จะอบเข้าไปในปิ๊บเพราะว่าปิ๊บเนี่ยมันเก็บความร้อนอยู่แล้วแล้วก็มันจะทำให้ไก่ของเราเนี่ยสุกได้อย่างง่ายดายเอาง่ายๆฮะสุกไวกว่าไก่หมุน อดใจไม่ไหวแล้วทุกคนว่าไก่อบฟางหน้าตาของเราเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนอ่ะ น้ำลายไหลจะอบมันทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะฮะพออบทิ้งไว้เนี่ยไฟมันไม่แรงอ่ะทุกคนฮะมายากลฮะดูฮะทุกคนไม่มีไฟนะพี่จะหยอดฟางลงไปฮะมายากลไหมฮะไม่มีใครทำได้ใส่ไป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  ยังไม่ใช่อะ มันไม่ใช่กล้องอ๋อ มันไม่ใช่ฮะทุกคนเนี่ยมันต้องใส่ฟางเข้าไปเพื่อให้ไก่มันจะได้สุกละมุนละไมเราจะทำแบบว่าผมดูในอินเทอร์เน็ตนะถ้าจะให้มันกรอบนุ่มนอกในกรอบนุ่มนอกในอ๋อกรอบนอกนุ่มในเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ10นาทีเคยเป็นเชฟอยู่ต่างประเทศอเมริกามา10กว่าปีเนี่ยเราจะใช้ไฟแบบนี้แหละนะให้ไฟมันลุกเยอะๆแล้วให้หนังมันกรอบเนื้อแบบหอมมันไฟจะลุกลามเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห ตอนนี้เราอบไว้ก่อนตอนนี้เราก็ลังเลนะฮะเราทำตาม Google บอกฮะ ยังร้อนๆยังมีไฟอยู่เลยฮะทุกคนแดงๆนี่คือไฟนะนาทีระทึกมาถึงแล้วเรามาดูซิไก่อบฟางสูตร Google บอกจะเป็นยังไง แม่มันร้อนร้อนละอุเราอย่าเขี่ยมาตรงนี้ เฟืองเราใส่ไม่เยอะนะทุกคนเราใส่แค่นิดเดียวเอง อุ้ยอยากเห็นหน้าไก่แล้วทุกคน เข้ามาใกล้ๆครับฟังฮะ เหมือนร้านหมูกระทะไหมฮะเวลาเราเอาเนื้อสไลด์หมูเนี่ยวางเบาๆเสียงก็จะแบบนี้เลย 3 2 1เต็ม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  ไก่เคลือบช็อกโกแลตนะทุกคนตอนนี้ เนื้อมันได้อยู่นะทุกคนยังมีสีแดงๆให้เรากินอยู่นะด้านนอกมันไหม้เนี่ยคือมันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคแต่เราจะเอามันออกมาจากขวดยังไงแค่นั้นแหละ อุ้ยกรอบ อุ้ย เนื้อได้อยู่นะเนื้อคือได้อะทุกคนอุ้ย อุ้ยร้อนร้อน ดูหนังสิหนังกรอบหนังกรอบตามสูตรเขานะ ยั่วตากล้องอ่ะยั่วตากล้องอ่ะ ได้ ฮะเหมือนไก่เอาง่ายๆฮะเหมือนไก่อะไรนะเหมือนไก่หมุนน่ะ ได้อยู่ฮะรสชาติอร่อยนะสูตร Google บอกครับทุกคน ดูดีๆมันก็ดูน่ากินอยู่นะทุกคนมันน่ากินนะเนี่ยแต่สีตรงเนี้ยมันได้แต่ตรงเนี้ยมันน่าจะอยู่ใกล้แสงกำเนิดเกินไป กินเหมือนไก่เน่า เดี๋ยวจะทำการเก็บมันไว้ที่เดิมนะทุกคน โอ้ยอุตส่าห์อบมา เป็นเวลา ที่ดี แต่ ก็ ไม่ได้ โอ้ยขนาดหัวยังหลุดเลย <laughs> อุ้ยไหม้จนหัวหลุด เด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 ม ทุกคน ของอร่อยของเราแต่รสชาติมันดีอยู่นะแต่มันขม โอเคครับทุกคนถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube หมีเที่ยว จอมป่วนแล้วก็ TikTok หมีเที่ยว จอมป่วนไว้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าว่าเราเนี่ยจะไปที่ไหนกันต่อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคนโอ้ยไก่ ไปแล้วไก่อบฟาง ไป